ขอยกให้ร้านนี้คือที่สุดของความแซ่บในย่านห้วยขวาง ใครที่เป็นสาวกอาหารอีสานห้ามพลาด เพราะทุกจานของเขาคือถึงเครื่องถึงรสถึงใจ ความแซ่บนี่คือถูกปากถูกจริตครอบครัวเรามากๆ รสชาติคือทำดีทำถึงอร่อยจึ้งทุกเมนู ใครชอบอาหารอีสานรสแซ่บแบบครอบครัวเราเซฟคลิปไว้แล้วมาตามกันได้เลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาที่ร้านตำดีได้ดีตำซั่วได้ซั่วพิกัดซอยรัชดานิเวศแยกสามร้านเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ฝีมือนี้ต้องขอปรบมือให้รัวๆบรรยากาศร้านกว้างขวางที่นั่งเยอะสามารถจอดรถแถวๆหน้าร้านได้เลยนะครับเมนูที่ร้านก็มีให้เลือกเยอะมากสามารถสแกนสั่งกันแบบนี้ได้เลยรสชาติอาหารของที่นี่ค่อนข้างจะเข้มข้นเผ็ดนำใครไม่กินเผ็ดอย่าลืมโน้ตตอนสั่งกันด้วยนะ
รอแป๊บเดียวอาหารก็มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะแบบนี้ และ สอง เมนู recommend ที่อยากแนะนำเลยคือส้มตำปูปลาร้าเมนูที่คนรักอาหารอีสานต้องสั่งเส้นมะละกอกรอบตะโกนคลุกกับน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของทางร้าน ที่เข้มข้นกลมกล่อมบอกเลยว่าฟินมาก อีกหนึ่งเมนูกับลาบเป็ดลาบคือหอมกลิ่นข้าวคั่วเตะจมูกเครื่องสมุนไพรใส่มาแน่นๆทั้งพริกหอมแดงใบสะระแหน่ปรุงมาแบบครบรสทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดได้รสชาติอีสานต้นตำรับที่แท้ทรูอยากเบิ้ลอีกสักสิบจานกันไปเลย
สำหรับสายของทอดขอแนะนำนี้เลยไก่ทอดและปากเป็ดทอดต้องขอชมเลยว่าร้านทอดออกมาได้กรอบ crispy กรอบได้ใจสุดๆอร่อยถูกใจมากใครชอบซดน้ำร้อนๆก็ห้ามพลาดกับเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนและต้มแซ่บเอ็นแก้วกระดูกอ่อนกรุบๆเอ็นแก้วที่นุ่มเด้งสู้ฟันตักทานพร้อมน้ำซุปใสที่ปรุงมาแบบหอมสมุนไพรเต็มถ้วยแซ่บเผ็ดกำลังดีซดแล้วคล่องคอสดชื่นสุดๆ
และยังมีอีกหลายเมนูที่เราสั่งมาตอกย้ำความฟิน ทั้งยำเนื้อตับหวานและแกงเปรอะที่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยแบบลืมร้านอื่นที่เคยทานมาเลย สั่งมาลองทานเถอะรับรองไม่มีผิดหวัง
บอกได้เลยว่าร้านตำดีได้ดีตำซั่วได้ซั่วคือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่รวมของดีของเด็ดในบรรยากาศเป็นกันเองและราคามิตรภาพคน love อาหารอีสานแท้ๆคือต้องมาลองด้วยตัวเองสักครั้งรับรองว่าจะต้องติดใจแบบครอบครัวเราอย่างแน่นอน
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย